สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่เนาะ วันนี้ก็มาพบกับช่องพนิดาพารวยนะคะ วันนี้แอดก็มีแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะสำหรับชุด2ตัวบนล่างแล้วก็3ตัวนะคะ พี่น้องจ๋าของวันที่ 21 เนาะวันที่ 21 มีนาคม 2565 นะคะ ก่อนไปรับชมเรามาดูตารางกำลังวันกันก่อนเนาะว่ามีตัวไหนกันบ้างนะคะ7นะคะพี่น้องจ๋า7 7มานะคะ ตัวที่2 9มาเนาะ9มาตัวเด่นด้วยนะคะ ตัวที่แอดให้วิ่งให้รูดเนาะมี9กับ5นะคะ9มา7มา2ตัวนะคะ ส่วน6นะคะ6แอดไม่มาเนาะ4มานะคะ แล้วก็2มา ขาดเฉพาะ6นะคะพี่น้องจ๋าขาดเฉพาะ6นะคะในตาราง เสียดายมากเลยแต่6กับ9ก็ตัวเดียวกันนะคะอย่าลืมกลับนะคะแอดก็ย้ำเสมอเนาะบางรอบแอดก็ไม่ได้เขียนให้นะคะ แอดสรุปทั้ง6ตัว5ตัว4ตัวส่วน3ตัวบนเหมือนกันเนาะเพราะว่าแต่ละพื้นที่เล่นไม่เหมือนกันนะคะ ล่างของ6ตัวก็คือ79นะคะ79แอดมี97เนาะเข้าที่ตัวกลับนะคะเข้าที่ตัวกลับ ล่างของ5ตัวก็คือ97มาทั้ง79ทั้ง97นะคะพี่น้องจ๋า5ตัวกับ6ตัวเนาะส่วน4ตัวก็คือ76มีไผเด็กกับหัวบะเนาะ6กับ9ตัวเดียวกันแอดก็ย้ำอยู่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าต้องเขียนให้แล้ว แล้วก็บน642 42มาตารางนะคะพี่น้องจ๋าแต่ว่าตัวที่แอดจับให้ไม่มีเนาะ เสียดายเนาะอันนี้ มากลับหัวนะคะพี่น้องจ๋า492ถ้าเป็น462เราก็ยังจะได้ตูดเนาะ42นี่เข้าตารางนะคะพี่น้องจ๋ามาตารางเนาะ แอดก็จับวินในนี้นะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ต่อด้วยนะคะพี่น้องจ๋าสำหรับแนวทางหวยรัฐบาลลาวนะคะ งวดประจำวันที่21เนาะ แอดกลัว75มากลัว7เพราะว่าทำออกมาได้7มา76เนาะพี่น้องจ๋า ระวัง7แต่มา76เสียดายมากเลย มาตามต่อกันของวันที่21นะคะก่อนไปรับชมเรามาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะ เพราะว่าแอดเองก็ไม่รู้นะคะว่าจะมาตัวไหนออกตัวไหนนะคะ คำนวณไปตามสูตรแล้วก็นำมาแบ่งปันพี่ๆ FC เนาะ นำไปพิจารณาดูนะคะมาตารางเรามี6อย่าลืมกลับหัวเป็น9ด้วยเด้อ มี7 3 0 9 2แล้วก็8นะคะ เรามาดูตัวเด่นกัน สำหรับตัวเด่นในวันนี้ก็คือ6กับ3 6กับ3ใครอยากนำไปวิ่งไปรูดสามารถนำไปวิ่งไปรูดได้นะคะฟันที่6นะคะพี่น้องจ๋าฟันที่6เนาะ ส่วนตัวจับคู่นะคะตัวจับคู่ก็จะมี0 6 6 3 30นะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ29นะคะ2992ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะพี่น้องจ๋า89นะคะ89 98แล้วก็32นะคะ เดี๋ยวเรามาดูชุดกันนะคะสำหรับแนวทางในวันนี้เนาะ ชุดกันก็จะมี96 72นะคะ จับในตารางนะคะพี่น้องจ๋าถ้าไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้เนาะก็สามารถจับในตารางกำลังวันได้นะคะ เดี๋ยวนะคะแอดดูตารางที่แอดเขียนไว้แป๊บนึง72แล้วก็มี93ตรงนี้กลับหัวด้วยนะคะเดี๋ยวเขียนแอดเขียนไว้ให้ดีกว่า แล้วก็มี93นะคะ6กับ9ตัวเดียวกันเนาะบางทีแอดก็ไม่ได้เขียนไว้ให้นะคะ29ก็เป็น26ด้วยเด้อพี่น้องจ๋าจับในตารางนะคะ36 63 30 03เดี๋ยวนะคะขอแอดเช็คแป๊บหนึ่งนะคะ ส่วนชุดกันที่แอดชอบนะคะก็จะมี3มี2ขอเพิ่ม2 5แล้วกันนะคะพี่น้องจ๋าแต่5เราไม่มีในตารางเนาะแต่แอดชอบนะคะ เดี๋ยวเรามาดู ชุด3ตัวเนาะ ลืมกันเบิ้ลพี่น้องจ๋า กันเบิ้ลที่66นะคะ66กับหัวเป็น99ด้วยเด้อพี่น้องจ๋าถ้าใครชอบเนาะ66กับหัวเป็น99ด้วยนะคะ66กับเป็น99อีกตัวหนึ่งนะคะพี่น้องจ๋าแป๊บหนึ่งนะแอดดูตารางไปด้วยทำไปด้วยนะคะพี่น้องจ๋า มี7มี6แล้วก็33นะคะ เรามาดูตัวที่แอดเน้นเนาะค่อยดู3ตัวนะคะ อย่าลืมนะคะถ้าไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้สามารถดูในตารางกำลังวันได้เนาะ สำหรับตัวที่แอดชอบก็คือ06 63 63กลับหัวเป็น93ออก93แอดกลับให้แล้วเนาะ แล้วก็30นะคะ29กลับหัวเป็น26ด้วยนะคะสำหรับตัวที่แอดไม่ได้กลับให้เนาะ29แล้วก็32นะคะ ส่วนกันเบิ้ล ฟาดไปที่66นะคะพี่น้องจ๋า66กับ06นี่มากหลายนะพี่น้องจ๋ามาก6รอบนี่96แล้วก็25นะคะ มาดูชุด3ตัวกันบ้างเนาะ ชุด3ตัวนะคะ306นะคะจับในตารางเรานะคะพี่น้องจ๋า ถ้าใครชอบก็สามารถตามได้เนาะ3 2 9 6 6 3 6 6 3แป๊บหนึ่งนะคะพี่น้องจ๋าแอดก็ดูไปด้วยเนาะ แล้วก็0 3 2นะคะ 3 4 5 6 7อ่ะ ถ้าใครชื่นชอบเหมือนกันก็จดไว้แคปไว้เพื่อนำไปเป็นแนวทางนะคะ ย้ำนะคะว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขแอดมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ พี่น้องจ๋า สุดท้ายนี้นะคะแอดก็ขอให้พี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ มีโชคมีลาภกันทุกคนเนาะเงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ